สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ channel ของ Khaosuay Nicha นะคะ วันนี้เราก็จะมา unbox อัลบั้มของ NCT 2021 ค่ะทุกคน เราสั่งไปทั้งหมด 2 เวอร์ชันเลยนะคะ ทั้ง Photobook Version แล้วก็ Jewel Case Version ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Photobook Version นะคะทุกคน สีสวยมาก และที่สำคัญเนี่ยคือหนามาก ดูความหนาของปกซะก่อน รูปน่าจะได้จุใจมากๆแน่ๆเลย แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ย เราสั่งเป็น Jewel Case นะคะ ซึ่ง Jewel Case รอบนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่า นี่เป็นปก member ทุกคน ก็จะเป็นปก member แต่ละคนแบบนี้เลย ก็คือออก 21 ปกจุกๆ น่ารักมาก ก็ไก่ล้านตัว และเราก็ลืมบอกนะคะว่าความพิเศษของ Jewel Case รอบนี้ก็คือข้างในเนี่ยจะมีให้ลุ้นการ์ด special ด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะมีดวงได้กับเขาบ้างหรือเปล่า ก็ต้องไปรอดูค่ะ นี่ก็เป็นอัลบั้มที่เราสั่งไปทั้งหมดนะคะทุกคน มี Jewel Case ประมาณ 66 อัลบั้ม แล้วก็ Photobook Version เนี่ยประมาณ 12 อัลบั้มค่ะ ทั้งหมดนี้ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะคะทุกคน นี่หมดนี่เลย เดี๋ยวเราจะเอาที่เราสั่งไปแกะให้ดูนะคะว่าของข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราจะได้การ์ดใครบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Photobook Version นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่า หนามาก นี่คือความหนานะคะทุกคน พี่แทยงหล่อมาก ซงชานรูปนี้หล่อไม่ไหว โอ้โห พี่เต็น โอ้ยเจโน่หล่อมากไม่ไหว ลูกชาย เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาเปิดทีหลังละกันนะคะทุกคน ตายละโดยอง หล่อมากโชทาโร่น่ารักจังเลยอ่ะ พี่แทยงก็คือแบบบูบูมาก <laughs> น่ารัก แฮชานงานผิวสุด ตาสวยมากไม่ไหวรูปนี้ชอบมาก เฮนรี่ หล่อมากไม่ไหว ชอบสีผมพี่เต็นมากเลยอะแบบ จี๊ดจ๊าดได้ใจ น้องอินจุนตัวเล็กตัวน้อยมากเลย โอ้ยสองคนนี้คือแบบปังมาก โอ้ยตายแล้วโดยองรูปนี้แบบตาย อ๋อหน้านี้ไงที่เขาแบบเหมือนเอาไปตัดเป็น ID card กันน่ารักมาก หล่อจังเลยอะ เห็นแบบๆตายแล้ว พี่โน่รักเรามากเลยเหรอ พี่โน่มาแล้วหนึ่ง บั้มนี้แบบเรามีความรู้สึกว่าน้องดีมโตกันเยอะมากๆแบบ รู้สึกเขาโตขึ้น โดยองหล่อ หล่อมากไม่ไหว จอนนี่ก็คือแบบ daddy ตลอดกาลและตลอดไป พี่แทยงปุ๊กปิ๊กมากเลยอ่ะ น่ารักใจรูปนี้คือแบบ ไม่ไหว สวยมาก โดยองรูปนี้คือแบบนางฟ้านางสวรรค์ สวยมาก อันนี้น่าจะซองฉานปะ น่าจะใช่ น่ารักจังเลย อันนี้ก็จะเป็น เนื้อเพลงนะคะ ของอัลบั้มนี้ เนื้อกระดาษหน้าพวกเนื้อเพลงก็คือแบบ เหมือนหนังสือคู่มือช่างมากไม่ไหว นี่แล้วก็อันนี้เป็นซีดีนะคะทุกคน บอกเลยว่าเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็คือแบบ ไม่ใช่เด็กสายวิทย์ งง แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดที่ได้นะคะทุกคน เราอาจจะทำบุญไปหมดแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น เติมเกมเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็นี่เป็นสติกเกอร์ได้ของแฮชานน่ารักมาก พี่ยุตะจะต้องรักเราเสมอ มาหาอีกแล้ว มาบ่อยมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นโปสเตอร์ ปัง มาก ตายแล้วชอบมาก แต่เอาจริงๆตอนนาทีแรกที่เห็น รูปเนี้ยเราคิดว่ารูปตัดต่อเหมือนรูปตัดต่อมากแต่จริงๆคือ คนจริงทำจริง น่ารักมาก พี่แทยงแบบบูบูมากเลยอะน่ารัก อันต่อไปก็จะเป็น Jewel Case นะคะทุกคน เราสั่งไปก็มีเจโน่ มีน้องอินจุน มีพี่เตน แล้วก็ มีพี่แทยง แล้วก็แจฮยอน แล้วก็มีแจมินนะคะ อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่า จะได้การ์ดใครบ้าง แล้วก็จะได้การ์ด special หรือเปล่า ซีดีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ย น่าจะเป็นรูป แต่ว่าอันนี้ก็คือหักแล้วแตกง่ายมาก แต่ก็ไม่เป็นไร วิธีเปิดก็คือการ์ดเนี่ยจะอยู่ฝั่งซีดีนะคะทุกคนให้เราง้างตรงนี้ออก นิดนึง นี่ อัลบั้มของเราก็คือไปแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่จะสอนทุกคนแกะ ก็คือ แยกร่างเลยแม่ โอ้ยตายละ ก็คือกดตรงนี้นะคะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเปิด แล้วการ์ดก็จะอยู่ข้างใน นี่ข้างหลังซีดีจะเปิดได้แบบนี้ แล้วก็โอ้อันนี้ก็คือแบบยับมาก นี่สติกเกอร์ก็อยู่ข้างในแบบนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเพลง เป็นใบเนื้อเพลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ แล้วก็การ์ดนะคะทุกคน ตายแล้วเขามาคู่กัน น่ารักมาก คือใบเนี้ยเราไม่มั่นใจว่าถ้าไม่ได้พี รอบพีอะค่ะ จะได้การ์ดตรงกันกับหน้าปกหรือเปล่า อันนี้เราไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่าเห็นออกหลายรอบ ไปแล้ว1ซีดี <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น รูปนะคะ แล้วเราก็ไม่มั่นใจว่า ใช่ฝั่งนี้หรือเปล่าที่มี การ์ด special อยู่ บางคนเขาก็เอาหน้านี้ไปใส่เป็นฝั่งนี้ด้วยนะคะ ก็เท่ไปอีกแบบ หรือว่าจะใส่หน้านี้เหมือนเดิม ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปกของพี่แทยงนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ น่ารักมาก นี่ก็เป็นการ์ด ซองชานหล่อมากเลยรูปนี้อ่ะ กำลังอยากได้อยู่พอดีเลย โอ้ยตื่นเต้น พี่แทยงคือแบบบูบูมาก น่ารักมาก เป็นลูกแง้ว พี่แทยงน่ารักมาก ไม่ไหว น่ารักทุกรูปเลย นี่ก็คือแบบหล่อมาก แต่ก็มีความน่ารักอยู่ พี่แทยงทำอะไรก็น่ารัก ปกต่อไปก็จะเป็นของพี่เต้นนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนเดิม การ์ดเราก็จะได้เป็นของพี่เต็นนะคะ กับคุณเกอร์ น่ารักมาก ชอบพี่เต็นใบนี้มาก ก็ไกลล้านตัว โอ้โห แซ่บ แซ่บมากไม่ไหว อันนี้ก็จะเป็นของน้องอินจุนนะคะ น่ารักมาก สติกเกอร์เหมือนจะมี2อันหรือเปล่า เป็นแบบอันนี้แล้วก็อันนี้ หรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ โอ้โห หล่อมาแต่ไกล เจโน่รักเรามาก <laughs> อินจุนรูปนี้ก็หล่อมาก เจโน่ใบนี้คือหล่อมาก ก็ไก่ล้านตัว น้องอินจุนน่ารักมาก โอ้ย น่ารักไปหมดเลยอะ น่ารักมาก ปกนี้ก็จะเป็นของเจโน่นะคะทุกคน รูปต้องดีมากแน่ๆ ตายแล้ว ตาสวยมาก บั้มนี้ก็เป็นบั้มเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็คาดหวังว่าจะได้การ์ดแจฮยอน อยากได้แจฮยอนมาก จะครบแล้ว โอ๊ยตายแล้ว แจมิน แจมินเจโน่ ตายแล้ว เขินเลย เจโน่รูปนี้คือดีมาก ก็ไก่ล้านตัวชอบมาก ความแบบ ความคิ้ว น่ารัก แจมินก็คือแบบ น่ารักมาก รูปต้องดีมากๆแน่ๆ เตรียมตัวตายได้เลย รูปแรกก็คือปังปุริเย่มาก ไม่ไหว โอ้ย เจโนลี เบาได้เบา หล่อมาก รูปนี้ดีมาก ดีมาก ดีมาก เจโนลี ดีที่สุด ยอดเยี่ยม บั้มนี้ก็จะเป็นอัลบั้มสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ก็คือปกของน้องแจมินนั่นเอง หล่อมาก หล่อมากไม่ไหว แล้วก็อันนี้ เป็นสติกเกอร์เหมือนเดิมค่ะ เจโน่มาอีกแล้ว น่ารักมาก แจมินหล่อมากแต่ละตัว รูปนี้คือหล่อมาก ปัง ปังทุกรูป หล่อจังเลยอ่ะ น่ารัก อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เราได้ทั้งหมดนะคะ ก็มีได้เจโน่มาหนึ่ง นี่ก็พี่แทยง แล้วก็แจฮยอน น้องแจมิน อินจุน เจโน่ พี่คุณ พี่เต็น แทยงเราซื้อมาซ้ำ2อันนะคะทุกคน น่ารักมาก ก็ได้การ์ดพี่แทยง เอ้า เพิ่งเห็นว่าเจโน่ได้ซ้ำ แล้วก็ซองชานนะคะ ก็การ์ดบัมได้เจโน่ แล้วก็พี่เทยงซ้ำ2อัน แล้วก็น้องจีซองค่ะ